ยี่สิบสอง พฤศจิกายน สองห้าห้าศูนย์ วันนี้ก็ครบรอบ สิบหก ปีแล้วเนาะ รักแห่งสยาม เป็นภาพยนตร์ที่ดีที่สุดที่ชอบที่สุดในชีวิต แล้วก็ยังจะชอบต่อไปเรื่อยๆ แล้วก็ทำให้เราได้รู้จักกับวงดนตรีที่เราชอบมากที่สุดก็คือวงออกัส แล้วก็เป็นนักร้องที่เราชอบมากที่สุดก็คือพี่พีช ก็คือรวมอยู่ที่เดียวกัน จากตอนแรกเนาะที่เราชอบมากๆอยู่แล้วอะ แต่ดันมาชอบและรักมากอีก อีกแบบเท่าตัว เออ เพราะว่าตอนที่เราดูอะ ตอนที่ออกมาใหม่ๆอะเธอ เรายังเด็กมากๆไง ตอนนั้นเราประมาณสิบขวบอยู่เลยอะ สำหรับตุ๊กตาไม้เนาะ หลายคนก็จะบอกว่าโชคดีมากๆเลย ซื้อมาตอนที่ราคาไม่สูง อะไรอย่างเงี้ย เธอตอนที่ออกใหม่อะ เรายังแบบสิบขวบอยู่เลย คือไม่ทันเลยเนี่ยต้องไปตามซื้อ แล้วคือการตามซื้ออะ ช่วงนั้นน่ะราคาสูงมาก บางชิ้นก็ได้ สี่พันห้าร้อย บางชิ้นเราก็ได้มาเป็นเกือบหมื่นก็มี แต่แบบเด็กสิบกว่าขวบอะ ตอนที่ซื้ออะ ตอนที่ซื้อน่าจะอยู่ประมาณมัธยมแล้วนะ อืม ก็ตามเก็บก็สู้ เพราะว่าชอบมาก พอเริ่มรู้จักการซื้อของออนไลน์เนาะ ตอนนั้นเราก็เริ่มมาจากเว็บนี้เลย ของ August เนี่ย ถ้าแผ่นอะ เนี่ยจะชอบซื้อมาแบบสองชุด เอามาฟังหนึ่ง เอามาเก็บหนึ่ง แล้วก็จะเก็บหลายๆอย่างที่เป็นเกี่ยวกับ August เนาะ อะไรแบบเนี้ย นี่คือชอบมาก แต่ว่าจะมีพวงกุญแจชิ้นหนึ่งอะ ที่เราอะ เราจำไม่ได้อะ ลืมไปแล้วอะ น่าจะเป็นเมอร์ไลออนมั้ง คือไม่ทัน อันนั้นไม่ทันจริงๆ ชั้นข้างบนก็คือเก็บไม่พอนะ ต้องเอาแบบต่างๆมาไว้ข้างล่างด้วย จริงๆข้างในมีรูปด้วยนะ เนี่ยชอบเล่มนี้มาก แล้วก็มีการเขียนเพิ่มเติมเนาะ น่ารัก นี่ชอบมากมากมาก อันเนี้ยมาทำตอนหลังไม่ได้ออกมาพร้อมกับ อ่า ภาพยนตร์เนาะ อ๋อ แล้วเราลืมบอกสำหรับตุ๊กตาไม้ ตุ๊กตาไม้ที่เราเห็นมีสองขนาดอะ เพราะว่าทางสตูดิโอคำม่วนอะ เขาผลิตซ้ำ ผลิตอีกรอบนึงเป็น limited เนาะ จะเป็นตัวเล็ก ตอนนี้ก็ยังมีขายอยู่นะ แต่ตอนที่เราสั่งอะ เราไม่รู้ว่าตอนนี้ยังทำได้อยู่ไหม ตอนที่เราทำตอนแรกเนาะ เราสามารถให้เขาใส่ชื่อเราได้ด้วย เป็นชิ้นที่ศูนย์ศูนย์ศูนย์ห้า น่ารักมาก มีนี่ด้วย PiteStitch น่ารักไหม ชอบ ชอบแบบ เป็นของเราอะ นี่คือของเรานะ อย่างเงี้ย ชอบมาก จากที่ไปหยิบจากในตู้มาเมื่อกี้เนาะ ต้องขอยอมรับว่าของเยอะมากจริง เราไม่สามารถที่จะรีวิวจบในคลิปเดียวได้เนาะ แต่ก็ขอหยิบมาบางส่วนนะ อันนี้ก็จะเป็น box set แหละ มีครั้งหนึ่งเนาะ มีคนอ่ะเคยขอให้เราช่วยหาตุ๊กตาไม้ เราไม่ขายอยู่ละ เราก็เลย อันนี้จะเป็นอะไรเนี่ย อ๋อ ซีดีเพลงประกอบภาพยนตร์นะ คือเราก็เลยไปตามหาให้ เสร็จปุ๊บ คนที่ฝากหาเขายังไม่พร้อมราคานั้น แต่นี้ก็กลัวไงแบบกลัวจะหาไม่ได้อีก ก็คือซื้อเก็บเอง จบ <laughs> สรุปก็เลยมีตุ๊กตาไม้รุ่นเก่าอ่ะสาม อันนี้ก็จะเป็นจดหมายของคุณสุนี อันนี้ก็จะเป็นจดหมาย ไปที่ผู้หญิงบริสุทธิ์ ไปที่ใต้โต๊ะพร้อมหน้า ไปที่ดวงดาวนางฟ้าของขวัญ ไปที่ตัวร้อนทำเย็น ไปที่เตรียมเสบียง อันนี้ก็เป็นจดหมายที่อยู่ในเรื่องอะเนาะ อันนี้เนาะก็จะเป็นกันและกัน เห็นกี่ครั้งก็มีความสุข เธอบอกว่าเพลงนี้แต่งให้เธอ เธอจะเชื่อไหม ชอบ เอ้ย ต่อจากเมื่อกี้เลยอะ มันอาจไม่เพราะไม่ซึ้ง นี่ลองละ เพราะเสียงไม่ดี เขินเนี่ย ตรงนี้อ๋อ มองไม่เห็นอะ จริงๆอะเราเห็น แต่ในกล้องอะเห็นไหม เห็นแหละ น่ารัก อันนี้ก็จะเป็นรูปที่อยู่ใน box set ก็จะประมาณนี้ แต่ก็ยังไม่หมด อุ้ย คุณสุนี ดูดิ น่ารักมากเลยอะ ว้ายล่วง sorry I'm so sorry นะจ๊ะ ไหนๆก็ไหนๆเนาะ จริงๆอะมีของที่เป็นเกี่ยวกับวงออกัสก็คือเยอะพอสมควรแหละ แต่ก็เอามาไม่หมด อืม อันนี้ก็จะเป็นภายใน เราเป็นคนที่เปิดหนังสือแบบนี้เธอ กลัว กลัวจะไม่สวย อันนี้ก็จะเป็นอัลบั้มต่างๆ นี่ก็ไม่ค่อยเปิดดูเท่าไหร่หรอกนะ เพราะว่านี่กลัวแบบกลัวจะยับไง ดูดี เราต้องถอยไปห่างๆอีกปะ ขออนุญาตถอยก่อน ถอยห่างอีกนิด อีกนิดนั่นแหละ <laughs> เฮ้ย แต่ก็ยังห่างไม่พอปะ ฉันนี่นะ ต้องห่างอีก เอาอีกนิดนึง ขออนุญาตไปไวๆเลยเนาะ อ๋อเธอ พี่เพชรก็คือ เนี่ย ชอบชอบการร้องเพลงมาก เพราะว่า อ่า ในเรื่องรักแห่งสยามเนาะ คืนอันเป็นนิรันดร์ก็คือเพลงที่เราชอบที่สุด แล้วก็ยังฟัง จริงๆก็รักแห่งสยามก็คือฟังทุกเพลงแล้วตอนเนี้ย แต่ว่าคืนนั้นเป็นนิรันดร์ก็คือที่สุดเหมือนกัน ชอบมาก <sighs> แต่จริงๆนะ เรื่องพวงกุญแจอะ มีพวงกุญแจรุ่นหนึ่งของออกัสอะเนี่ยซื้อไม่ทัน ใครมีใครอยากปล่อยก็บอกหน่อย จริงๆ จากหัวใจ เนี่ยอยากได้มากแต่ว่าเนี่ยก็จำไม่ได้แล้วว่าเป็นแบบไหน เพราะว่าตอนนั้นซื้อไม่ทันไง